สวัสดีครับ ถิ่นอีสานสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ถิ่นอีสานสิพามากินข้าวแลง กับย่างเนื้อก้อยพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวโอ้ยติดมือแล้วพี่น้อง ผักมีหมักมะละมีผักสะเดาผักกาดเฮานี่ล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ย่างเนื้อก้อยพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละ อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืมผักกระเดา ผักกระเดาของผมพี่น้อง ย่างเนื้อก้อยนี่พี่น้อง ย่างแล้วเฮาก็มา จับจับ แล้วทุกคนแขวดีบ่ดีพี่น้อง บางคนแขวดีเพิ่นกะ สิซอยพอประมาณของคนแขวบ่ดีเพิ่นก็สิซับมุนๆ นี่พี่น้อง อืมชอบ ส่วนหอม เขาคือติดมือข้างนอกบาด หมักมะละพี่น้อง ก็คือว่าเรื่องแต่มื้อเช้านะ อืม ก้อยนี่บ่ใส่ ดีเด้อพี่น้อง ใส่บักนาว แต่มันก็แล้วแต่คนมักแต่คันย่างเนื้อมาก้อยเนี่ย ผมสิมักรสส้ม ใส่มะนาวจักหน่อย อืมกรอบเลยพี่น้อง ลูกโดด อืม คุยคำใหญ่เลยพี่น้อง อ้วนมันจะออกสมๆจังหน่อยหรอก สมมะนาวพี่น้อง อืม ผักกระเดา เข้ากันดีแห้งพี่น้อง อืม อืมลูกโดด คุยคำใหญ่เลยพี่น้อง บ่ต้องย่านเบิด <laughs> อืม อืม ก้อยเนื้อย่างพี่น้อง มันจะหอมข้าวคั่ว พริกผงหอมๆครับพี่น้อง อืม โอ้แซ่บดี อืม อืมแต่เขาติดมือขนาด เป็นเมนู เมนูหนึ่งอีสานบ้านนอกเฮาครับแซ่บดี อืม ประกาศพี่น้อง เจอลูกโดดไปสามสิบเมตรคือเพชรแล้วเนาะบาดนี้เนาะ อืม คุยยากให้พี่น้องตอนมันแข็ง อืม หมักตัว อืมเข้ากันดี อืมครับ มื้อนี้เมนู ย่างเนื้อแล้วมาก้อยพี่น้อง อย่างนี้ให้สุกหลายเลยพี่น้อง พอลวกๆเอาออกมาเลย อืมกลิ่นหอมบักนาวดีพี่น้อง อืม เนาะ อีกเมนูหนึ่งพี่น้องที่แซ่บ ผมกินจนหน่อยจนใหญ่แล้ว อีกเมนูนี้ละ อืม โอ้ยลืมมาสอนมาสวดพี่น้อง ใส่มือหยิบเอา อืม ลูกโดดว้า เอาลูกโดดพี่น้อง อืมสี่หาเมตรหกเมตรเนี่ยก็เพชรเขาท่าอยู่โอ้ย อืม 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 เริ่มเพชรแล้วพี่น้อง <laughs> อ้าวก่อนอื่นทีสารขอขอบคุณนายนะครับเด้อที่รับชมจนจบ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับถิ่นอีสานบ้านหนองครก ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ